Earn Night Crows รอบ3ปะล่ะวัยรุ่น earn Night Crows รอบ3หรือเปล่าวันนี้ เอาไหมเดี๋ยวพี่ทำให้ดูไอ้น้อง earn Night Crows รอบ3อะเป็นยังไง มา ไอสัตว์ earn เลยเพราะว่ามันเพิ่งถอนไปเราถอนไม่ทันใช่ไหม ซื้อไอสัตว์เราซื้อแม่งเลย กูอยาก earn ว่ะไอ้หนูพี่อยาก earn มากๆไอ้หนู ตัดไปดินี่ มีอยู่แล้วซื้อมี9อัน1 2 3 4 5 6 7 8 9พอดีเลยนี่ 1,100 เอาปะล่ะเอาต่อปะ เราก็สร้างเหรียญไปเลยดิ นี่ เป็นไง 7.5 โค ได้กี่วีมิกไม่รู้กูเอินแล้วทำไม มีใครห้าวปะเรียบร้อย เฮ้ยแล้วไอ้นี่ แบบมันมี9อันไง มันมี9อัน มันมี9อันมันก็ ซื้อแม่งมาอีกอันนึงไอ้เหี้ย ซื้อแม่งมาอีกอันนึง เอินแม่งเลยสัตว์เอินให้หมด โมเลออน10อัน ไอสัตว์สร้างดิ โอ้โห วันนี้รวยว่ะ วันนี้รวยวันนี้รวยอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้ประมาณนั้นแหละ300 400ได้อยู่นะไม่คิดอะไรมากไอ้เหี้ยถ้าคิดมากก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเสร็จแล้วก็มาขาย นี่ก่อนเลย โมเลออน
นี่เสียแล้ว
1 ดอลสัตว์1 ดอลโอ้โห ขายแม่งเลยสัตว์ต่อ พาไปรับต่อ ขายต่อเลยอย่ารอช้าเอ้าเหี้ยกูไปกดอันนั้นเลย อันนี้โห6 ดอล6 ดอลได้อยู่นะ200นะอย่างน้อยก็ได้ค่าไฟนะไอ้สัตว์อาทิตย์ละ500อะเดือนหนึ่งก็2,000นะเหี้ยได้ค่าไฟอยู่นะ มึงพูดไปเล่นไปรวมๆแล้วมีเสน่ห์นะเว้ย <laughs> ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนี่เรายังไม่ฟุกได้ของดีๆนะได้แต่ของพื้นฐานบอมแล้วพี่เป็นไงนี่ไงเดี๋ยวไปบอมต่อ เฮียปิดคลิปนี้ก่อนสวยๆสวยๆรวยๆ300มึงต้องฟาร์มหิมะถ้า drop ไหลฟ้ามาโอ้โหฟาร์มหิมะเนี่ยกูได้วันละประมาณ 40-50 เพชรไหลฟ้าไหลฟาร์มจนไข่ไหมเฮียไหลยังไม่ drop เลยกูอยู่นี่แหละมึงดูราคาก่อนนะ มึงไม่ต้องหวังไหลหรอกไอ้เหี้ยมึงดูราคานี่ มึงดูราคามึงดูราคานี้ มึงดูราคานี้ ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาอัน16แล้วจากตอนนั้นน่ะมันอันละ10ตอนที่ map หิมะจะมาน่ะ มันอันละ10ละ9แม่งขึ้นมา16แล้วเพราะว่าคนมันหนีไปฟาร์มแบบใหม่หมดแล้วดูอันนี้ตอนแรกมัน30กว่าแล้ว แม่งลงแม่งขึ้นมา45แล้วนี่ กูจะบอกให้นะ ของแท้นะมึงอ้าวไอ้เหี้ยมัน41แล้วอะแต่มีอันเดียว45ยังไงก็ออกโอ้ยกำลังบวกด้วย จังหวะนี้เหี้ยเอ้ยแม่ง บวกอะไรอ่ะบวกก็แย่เลยสัตว์29 ดอลลาร์ที่ขายแม่งเลยอย่าไปรอช้านี่ไง โดนกูเข้าไป โดนกูเข้าไป โดนกูเข้าไปสัตว์เราย้ายเงินไปอยู่ funding ให้เรียบร้อยเตรียมตัวขาย 3,000 กว่าบาทอันนี้ โอ้มีเงินใช้แล้วกูเหี้ย เงินเดือนออกมาเมื่อวานกูหมดแล้วอะคิดดูดิ ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ ต่อทุนต่อชีวิตให้กูได้แล้วเนี่ย100 ดอลนี้ โอ้โห โอเค